กองคำเจอกองคำพี่น้องเอไยชาวกองคำเนาะอายุจท่าไแล้วอายุสามสิบเก้าปีสามสิบเก้าปีเนาะพี่น้องเก้าปีคือว่ามีลูกเพิหนึ่งบ่มีลูกเพิหนึ่งอ๋อมีลูกเพิหนึ่งกะเลิกลากับอันกลัวนี่โดนเติมได้บ่ได้หกปีแอะหกปีอ๋อโดนเพิ่มเติม บมกาบกาแบบมีคนใหม่อีกนะเพราะว่าตอนแรกๆแบบเราเข้ามีลูกน้อยนาอก็ย่านแบบว่าเพิ่นบมหักลูกแบบนี้นะออ๋ก็เลยแบบอยู่มาจนหาหกปีแบบออ๋จนลูกใหญ่กับสบายดีน้องพรมพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคน เบอรสมองชวนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งเราดูว่าฝั่งไทยือว่าจะอยู่ต่างประเทศดอกก็ยินดีตอนรับทุกทุกท่านเนาะเขาสู่ซองของ,ของขอบ่าเวียงใช้ใจกันน้อยอ่าวิชองพี่น้องเลยคือเก่าคือเดิมเนาะอ่าเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับสาวมนห้างนั่งใหม่คือเก่านอะนพี่น้องเนะาะเมื่อนี้ก็เป็นทางงานอ่าในห้างเนาะรูปหนึ่งมีแต่พี่น้องเกยนดูว่าทางงาน พอเวียนจะได้ถ่ายทำลงไปไอพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทั้งเด็กเนาะเป็นคลิปคลิเด็กไปสั้นซะสิปเด็กที่ว่าจะได้ถ่ายเห้นพ่อเมยพี่น้องเอพีเบิ่งน้ำกันบพสะสุขุคนนั่นแหละดั้งเกืออ่ามีาวอล์เคเทลด้ือว่าอันทานใดเป็นยังอยากสนใจอยู่ในเรื่องกระแสด้วยว่าสาวลาว่าวไทยน้องพี่น้องบางคนก็สมีทั้งอ่าสองมุมมอง้าเอาถ่ายไปอีกเดนมีเนาะคือว่ามันกำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ กำลังเกิดประเด็นอยู่ในพี่น้องมันจะมีทั้งสองมุมมองแบบว่าเออจะเป็นแต่ว่าย่านถึงสาวลาวตัวหรือว่าสาวลาวบางคนก็ย่านถึงกนุ่มไทยตัวอันนี้ก็จะไฟตัวใครได้พี่น้องไหมต้องให้คุยกันเองเนาะคนสองคนไ่นเขาก็จะตัดสินใจให้มอได้เพราะว่ามันโมเมนต์ตัวเวลาโทรมาล้มกันนี่มันโมเมนต์เขาเป็นคนล้มว่าเพื่อนเป็นคนล้มจุดสีหักสีกันแข้งกันกะมันขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนเองเนาะ หลังจากค้นเห้านี่ถ้าเห้าได้ร่มกันเรื่อยๆเรื่อยๆนองพี่น,อน้องเนาะบางเท่อนี่เ่าว่าหักมากกันยุหักเฮ้าเฮ้าห่างกันแต่เฮ้าบ่าได้คอยร่มกันนี่มันอาจจะเฮียให้อันเฮ้าบ่มีเวลาร่มกันนี่มันอาจจะเฮียให้เกิดควมหา่างเฮินคือว่าเนีไดไงแต่ว่าเห้าโท้ร่มกันตลอดตลอดนี่บางเทือมที่อาจจะเฮ็ดให้เกิดควมผูกพันหรือว่าหักแพงกันก็นได้พี่น้องเ้ยจังไดก็ ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมาขู่คนท่านน่ะเขาเบิ่งมาชมแลติดตามน้ำกันเนาะว่ามัน่จะเป็นเนี่ยไรอ่าเดี๋ยวเราเบิยงเชื่อใจเขาไปหาฟังเปิ่นกอนเขาไปยังบ่ได้บอกคือเสียงเรียงน้ำเนาะพ่อเอาก็มาครั้งแรกเดี๋ยวจะไปทำให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเลยควาเปิ่นจีอ่าซื้อจังไรอายุซ้ำได้พี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไปโอเคเนาะเป็นงานมือหนิพี่น้องก็ได้มาหาทางสาวไม่ห้าง เออพี่น้องผู้นึงเนาะโดยเป็นครั้งแรกที่มาเข้ามาว่าท่านจ๊ะแม่นเธอทมิดเลยยังบ่มีไผถ่ายเนาะยังบ่มีไผเคยถ่ายอ่ะก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อสดีโดยอ่าอ่เ้อพี่น้องมันก็ยังบ่จักชื่อเสียงนมเพิ่นแนะนําอันโตอยู่ชื่อชื่อยังชื่อกองคําชื่อกองคําพี่น้องเอ้ยาวกองคําเนาะอายุจักปีแล้วอายุ39ปี39ปีเนาะพี่น้อง เก้าปีคือว่ามีลูกเพิหนึ่งบมง่มีลูกเพิหนึ่งอ๋อมีลูกเพิหนึ่งกะเลิกลากับอันผัวนี่โดนเติมได้ป๊อได้หกปีแล้วหกปีปอ๋อ,อ,อดโดนพิ่มสองปีโมกาโมกาแบบมีคนใหม่อีกนะเพราะว่าตอนแรกๆแบบเราเมามีลูกน้อยเนาะก็ย่านแบบว่าเพิ่นบ่ฮักลูกแบบนี้นะอ๋อ ก็เลยแบบอยู่มาจนหาหกปีแบบจนลูกง่ายลูกง่ายแล้วอได้จักปีแล้วลูกตอนตอนนี้ได้หกปีปลายแล้วหกปีปลายอืโอ้แบบป้ากันนี่ตั้งแต่ลูกจะเน้อยเพิ่มบ่แม่นลูกลูกได้ประมาณสิบเดือนอ๋อไม่ว่าเหตุผลที่ว่าเฮาป้ากันนี่เป็นย้อนยงก็เพิ่นก็แบบ ตอนแรกอะเพื่อนอยากได้โทรศั์ไหมกับซื้อโทรศับไปเพื่อนไม่บัดนี้เพื่อนมีโทรศั์ไม่เพื่อนกับโทรศั์ไม่ไปดิ้สาวไปคุยสาวก็เลยแบบมีปัญหากันนะแบบพราะพมีปัญหากันเพื่อนก็แบบเพื่อนบ่แค่เฮ้าเพื่อนบ่สนใจนะแบบไม่แต่ลูกเพื่อนกับยั่งแบบแบบเซยซาแบบเพื่อนไม่ได้สนใจแบบเพื่อนก็ห้เอาไปเลยลูกก็เอามาเรี้ยง ลูกนี่เพิ่์นหายเฮาเป็นคนดูแลเลยแม่โอ้เพิ่นบ่ได้เคยส่งเงินส่งคําให้ลูกได้บ่อยตอนแรกๆก็ส่งอยู่แต่ว่าลูกยังบ่ทันได้ยานมทําเพิ่นก็บยาส่งก่อนอ๋อโดยโดยแต่ว่าปัจจุบันนี้น่ะบ่ได้ติดต่อกันแล้วบ่ได้ติดต่อเดือนติดต่อไปกัหลายปีแล้วอืมโดยโดยเพิ่นเป็นคนทางไหนเพิ่นเพิ่นเป็นคนคนไทยนนั่แหละคนสกลนครแต่เพิ่นอายุน้อยกว่าอ๋อคือว่าได้ คนเกาหลีคือว่าเป็นผัวคนไทยเนาะแม่แต่ว่าเพิ่นอายุน้อยกว่าโดยโดยโดยเป็นแบนุ่มไทยหลอกสาวล้าได้ไหมอายุอายุเขากระลายก็เพิ่นนะตอนนั้นอ๋อโดยโดยแบบเฮาได้อันกคบเด็กน้อยแบบว่าบางเทีบางทีอความคิดเพิ่นอาจจะยังน้อยอยู่ความคิดยังบอานั้นถ้าว่ามีอันว่าเปิดใจนี่ถ้าว่ามีอันนุ่มไทยเข้ามาจีบปีนี้ได้จิก้าอยู่บ่ อายุแต่ว่าแต่ว่าบเอาคนอายุน้อยกว่านะแต่ว่าอมากคนที่ว่ามีอายุหลายกว่าแม่โอ้ถ้าว่าแบบว่าอายุอ่ามงเจ้าสีจจำกัดได้นี่ประมาณหกชิบน,น,น,นี่ได้อยู่บอประมาณหาซื้อหาลงมาอ๋อหาซื้อหาลงมาว่าหกชิบนี่ต้อง,งรม่มกันไปเบื้องก่อนเนาะแม่ต้องคุยกันเบื้องกนน่อนครับแต่ว่าขันใจดีฮักลูกฮัก ลูกเขาได้แบบ<อ>นี้นะแบบลูกกับลูกชายอยากดื้อเนี่ยจังหน่อยเนาะโดยโดยโดยว่าการมีเจรมกันกแมนคุยกันต้องคุยกันก่อนเนาะคุยหนึ่งมากคุยคุยก่อนสองามองาก็ต้องหักครอบครัวเขาแมนแมนแมนต้องหักครอบครัวเขาได้แล้วก็มีลูกกับลูกอยากดื้อแน่นะแบบผู้ชายเนาะแต่ก็คุยคุยกันไปก่อนก็ได้บางเรื่องความหักมัน ต้องให้เข้าใจกันทั้งสองกรรมสองฝ่ายเนาะโบแมนวัตชิฮักแต่แม่เดี๋ยวกะฮักน้ำเดี๋โอ้ยไปนคนอยากโลดได้เนาะพอฮักแม่น้ำแมนแมนตังเบิ่งพอเบิ่งแม่น้ำแต่ว่าในเมื่อก่อนนี่ก็คือว่าในลงเพชรเปียกยิ่งุ่นบ่ลงไปเฮ็ดเปียกยิ่งขึ้นแมนอ่าก็ขึ้นมาแต่ว่าแมนคิดฮอดลูกเดิ จะไปจะเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาเลยเนาะลูกก็ยังน้อยอยู่เที่ยวมาหาลูกเนี่ยเยี่ยมลูกเมื่อเขามื่อเขาเรื่องแต่คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโบรมีผัวมาล้มเลยบ่โบมีโบมีเลยยังโบมีอืมคนลาเขาหนิกับโบมียังโบมีอ๋อถ้าว่าคือว่าเราตั้งไว้นี่รือว่าทำไมจะมีคนเข้ามาล้มนี่กับโบรมตที่ว่าทางลาวทางไทยเนาะแมนดมในเบ็ด ดเมาแต่ถือใจกันนะนะคุยกันเข้าใจกันในแงที่ว่าการที่ว่าสีร่มกันนี่สมมติว่า,าทาครูบาวเป็นว่าร่มเลยเป็นอย่างไรเป็นคู่เป็นครองนุ่นเนเจ้าใช้เวลาหลุนบอกเวลาประมาณจักเดือนอ่าเว่าเพิ่นพรมสีมาแตง่งมาเปลงก็คุยบางกันเราสักสักหาหกเดือนอ๋อหาหกเดือนนี่ถ้าว่าคุยเข้าใจกันนี่เแมพิอมเนาะนอ๋อโดยโดย ว่าเขากับอายุกลายแล้นาะแม่อายุกลายแล้วรอสิบ่าสิชองชามปีคือบางคนบัดมันบัดบุคือนะพูดะแม่นี่มันโดนพูดจริงๆเขากับอายุายแล้วรอนะโดยโดยโดยไม่ว่าสเปกสเปกนี่ม่ได้ตั้งไม่บกกาต้องการแบบค้นแบบสเปกแบบบล็อบันไดก็ได้แต่ว่าคอเต้แบบเข้าใจเขาเท่านั้นคุยกันเรื่องเดีว่าเข้าใจคุยกันแบบเออแบบว่า บุคอยห้ามคอยหึงบันไดว่าสั้นชะนาะให้เข่าสังคมน้ำมูได้แม่นบางคนแบบว่าลูกเมียไปดิ่นไปหัวน้ำมูน้ำคู่กับอยากให้อยากยังไดหลังคนนะแม่นแต่ถ้ามีอีกมุมมองหนึ่งมันบเขคาใจกันนะมันสิเนี่ยอยู่ร่วมกันบุีความชุกมันเถือกไปซอยเวียดซอยงานขึ้นบุญขึ้นดองเนาะมาดึกมาดึกน้อยหนึ่งกับพิษเสียงกันได้ก็ว่าเป็นแม่นไดเป็นอันเนาะโดยโดยว่า เพิ่นเคยเป็นนักไพรไทยมาก่อนพี่น้องเอ้ยเคยเป็นเจ้าไพรไทยว่าหนุ่มไทยมาเห็นกันจะไปตั๋วเพิ่นคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าให้าักให้แพงกันมีแต่ว่าคือว่าแล้วบัดนี้คำว่าไล่ครูได้คิงก็อยากไล่ภูมิอายุเนยจังน้อยให้มันดื่นเฮาพี่ชั้นใช่ไหมเดิมตอนหนุ่มเก่าอันห่างกันจักปีห่างกันแปดปีประมาณแปดปีคือว่าห่างขนาดนั้มเนาะ ทางกันหลายเติบเพิ่นกันยังน้อยคล้ายๆว่าตอนแรกเพิ่นกันยังบ่เคยมีเมียกับเป็นเมียคนแรกของเพื่อนบ่ดนี้กัเพื่อนก็คล้ายๆอายุเพิ่นหลายขึ้นมาดนึงกัเพิ่นก็อยากเที่ยวอยากยังเนาะแต่บาคนแบบอายุยังน้อยแบบถึงวัยเพิ่นเที่ยวเพิ่นก็เที่ยวเนาะอืบแบบว่ายังมากเลด่นมากหยังอยู่นะว่าซันสะแมนออความรับผิดชอบยังบ่หลายแมนโลยนี่ก็บอกว่าได้ได้ต้องเจอตายออกไปนี่นี่ผมเมงพี่น้องเห็นมาถึกผูผู ผู้เพื่อนอายุหลายวความรับผิดชอบหลายหมือนกันคือมันพิดเวลากันอายุประมาณ60นี่หกสิบปลายแบบนี้ว่าได้หางกวิจัยกันก็ได้นะบางที่บางที่อาจจะแบบถึกใจกันก็มีได้เนาะโดยอายุมันกับเบเกียว์ได้เนาะบางที่กับหกสิบปายนี่ถ้าว่าคนที่อยู่ไทยแบบว่างานการเพิ่นหมั่นคงแบบว่านั่งเถอะคนลาวเฮาเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นกะเพิ่นก็ยังนุ่มอยู่เลยเนาะเห็นว่าเพิ่นมาเที่ยวมาอย่างเนาะ เป็นกันยังคือเอฟซีเขามาเที่ยวบางโคนเนาะบางเมนอ่ะอายุก็หลายแต่ว่ายังแบบไม่ได้เท่ยวม่มากเมนเพิ่นบ่ค่อยแบบทุกเวียกงทุกงานปานไงนะบ้านเมืองเฮาดีเมนเมนเนยเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเอออายุ55มันมาแทบสิบ่เชื่อแม่นบ่เทียบกับคนบ้านเฮาก็อายุน้อยๆก็น่าไปแล้วเนาะมัตาก็ไปแล้วอยู่วันสี่สิบปลายว่ะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอายุห้าปลายเนาะเนยแบบว่าคือว่าอัน ปัจจุบันนี้น่ะยังอยู่น้ำพอน้ำเมย์บอตอนนี้ก็ยังอยู่น้ำพอน้ำเมย์แต่ก็เริ่มแบบว่าชี้หาสั่งของตัวเองแล้วนะแล้วก็มีลูกแล้วแล้วก็น้องพอเมย์ก็มีน้องสาวอยู่น้ำเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นขึ้นกันโดยโดยโดยกำงแบบว่ากำลังชี้สั่งเนื้อสั่งตัวขึ้นมาไหมโดยโดยเราต้องการคนมาดูแลครอบครัวว่าันช้าเนาะแบบว่าผู้เชียนพ่อมีสั่งสีแปลงอะดีแน่เนาะ โ,โมเมนต์วันมากระล่อนปิ้นป้อนะอะไรกันเขาก็บอยางแนะนน้ำให้เล <c oughs> ยมันลายนั่นได้เพราะว่ <c oughs> าการที่ถ่ายคลิปออกไปนี่บางคนก็เพราะว่าเขาเอาเฟซเอาไ,ไลฟ์ให้ไปโลดกับบางคนก็เออ,อกินเหล่ากินยังโทรมาหาผู้ชาวัดบูชาโ <c oughs> มฮับโมยังบัดเทรมาหายูทูบเบอร์น้ำก็มีแ <c oughs> มนนนี่แหละจังว่า คำว่าเมาเหล้าเมาอย่างก็ไปบุญอย่างให้โทรหาบุญเช้าพี่น้องเลยมีพี่น้องอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเคยมีแต่วคนคันคนกินเหล่ากับบุคคลมากนะอันนี้นันแบบกินเหล่าลายกับแบบเมากับบไว้ใจเพื่อนเนาะมาเพื่อนสือเจ้าสู้บอกอย่างแบบนี้นะเรื่องกินกินได้อยู่แต่ว่าบได้ว่าม่ห้ามให้กินเด้หลอกเนาะกินได้เป็นเรียกเป็นงานก็กินได้เล็กๆหน่อยๆเนาะหนย สโลงปีไม่อยังแบบเนี้ยกินจงการแบบเนี้ยก็ได้ยุบไม่ได้ว่าห้ามว่าให้กินเลยแบบผูแววเล่าเฮานี่เคยร่มอยู่บ่บ่เคยบ่เคยเลยเอบ่เคยมีผูเววเล่ามาบอกน้ำจืกเถือเลื่อยเลืยเพราะว่าส่วนายก็มีได้ลงเฮดเลี่ยงที่พุ่นเนาะส่วนรายก็ลงเฮดเลี่ยอยี่พุ่นอที่บ่โตนที่บ่าเล่า เพิ่นทิมให้เลี้ยงลูกตอนที่ลูกยังน้อยคือสีฟ้าลำบากเติมหนึ่งลำบากลำบากแห้งเอาเอาไม้เม่เลี้ยงแล้วก็ต้องลงไปหาคานุ่มคายังต้องลงขามไปให้พอดูกับคิดหอดคิดหอดกับคิดหอดกับอดหนาวมันพี่กับเหนียดเมื่อยกับท่อท่อกับคิดใช้ลูกนี่แหละต้องอดทนต้องสู้เพื่อลูกนี่แหละมันนดอยากกันนั่นในแจ้งน้อย ต้องล้ำบากเนี pues ่ยบอกง่ายๆถ้าเอาแบบเป nah Rhodes, ็นท no? ั in in ้งพ่อทั้งแม่เนาะสู่อดีตเกิดสีนั้นมันก็คือแบบว่าเอาเบิ่งแงงชลอยกันให้พ่อให้แม่ให้แม่เลี้ย่างยุหะแต่ว่าผัวเมียยังได้ไปหาเงินน้ำกันนี่มันก็จะไปอีแบบนึงเนาะเลยกันหามก็จะได้ไว้กลัางานเนาะอยู่บ้านกับโบจักแนวหาโบฮู้ว่าจะไปหาอย่างนั้โบมีมีงานเห็ดอยู่บ้านกับ โดยหามีอันช่องทางการติดต่ออยู่บ่เจ้า้องเทือแบบว่าผู้บ่าวผู้เพล่เพิ่นอยากทักเข้ามาโอมาลมเป็นเฟสเป็นร่านี่มีเฟซดินเฟซอยู่อ๋อดินเฟซอยู่เนาะมาได้ของข้ามนี่แหละดังไม่ของค้านี่แหละดังไม่ของข้ามาช่วยเอาไว้เนาะโดยโดยว่าลังเถื่อนเขาถ่ายลงไปลังเถื่อเพิ่นเห็นเพิ่นอยากโทรมาโอมาลมลังเถื่อมีผู้ว่าผู้แพล่เพิ่นอยากให้ค่าขนมลูกเนาะเพิ่นอาจัยติดต่อมาโดยว่า จังน้อยสิว่าเออท่ายไปแล้วว่าบุมีช่องทางการติดต่อมันเป็นไปพ่ได้นะว่าคนคู่มือนี่คือขันเท้าคือว่าขาดโทรศัพท์เนี่เคื่อนง่ายรถแทะว่าบางคนเมนเดียวเป็น่วนหนึ่งเลยเนาะเมนเป็นชวนหนึ่งเลยกับโทรศัพท์มันไปแต่ขันเด็กน้อยยังอย่างมีคู่มือแห้วพี่น้องเลยขันเด็กน้อยกับยังอย่างมีคู่มือแหละขึ้นมาแต่เฮดเวียกแห่งงานอยู่ไทยคุณบอกจัง แมนดวงเห็ดเบี้ยงยังอยู่ไทยไปขายตามตลาดนัดนะขายของอ๋อขายของตามตลาดนัดตลาดนัดไายวันแบบจันทร์ถึงชุกอ่ะอืมสองอาทิตย์ยุดโดยโดยเออปลาห้องเช่ามันยังบ่เช่าห้องอยู่บ่เช่าห้องอยู่กินอยู่เองโดยโดยแต่ที่พ่อชี้ได้พ่อเป็นไหนเนาะแมนนักนำขาห้องกัยังเลยเนาะนักขาห้องคือว่ายังคิดร้งไปอีกยี่บ่ ก็ว่าสิลงยอ่เพราะว่าลูกต้องลูกก็คอแต่้เงินนะนะคันบ่หากับ่บได้นะมาอยู่บ้านกับโบมียังเฮ็ดก็ต้องหาแบบทั้งพ่อทั้งแม่ยังก็ต้องใช้เงินก็ต้องมาสิลงอีกอยอ่เราอยู่บ้านกับโบมีเนวเฮ็ดเนาะอยู่บ้านบ่มีงางเฮ็ดยามันดำให้ดำหน้าได้คือบ้านลูกกับโได้โดนแบบไปๆมาๆนะแบบเยี่ยมลูกไม่เยี่ยมแม่กินหอดลูกอักมุิว่ากัมามีัน หนุ่มไทยสีเข่ามาแบบว่าอ่าสมมุิว่าเพิ่นว่าให้ไปอยู่ทั้งทั้งไทยนี่อ่ะคำว่าแบบว่าเพิ่นเพิ่นแต่งเพิ่นแปลงแล้วนี่สิไปอยู่ไล่อยู่บ่ไปอยู่ไล่กะคำเพิ่นเห็ดลูกเนี่ยเอาลูกไปน้ำได้บ่ก็ต้องคุยกันอีกเแล้วเนาะต้องถามเพิ่นอีกก่อนเนาะแมนถ้าเพิ่นอาบลูกเขาไล่กะเขาก็ไปอยู่ไล่เนาะต้องปรึกษาทั้งพ่อทั้งแม่หกอนอีกแมนต้องคุยทั้งพ่อทั้งแม่ว่า ลูกอะ่ะเอาไปเฮี้ยนพุ่นได้บ่ย,ยังขัเพิ่นช่วยเรือได้แบบนี้นะโดยโดยโดยเพราะว่าเพิ่นพ่อแบบพ่อช่วยเรือพาลูกไปเขาเฮี้ยนอย่างได้แบบนี้อ่ะโดยเพราะเพิพ่นถามกันเขามาคำว่าสัมภาษณ์นะต้องถามให้คักเพิพ่นว่าเพราะว่าบางเทือดแหละ <Message. S 2> ทั้งพุ่นเนี่ยบ่มีคนแบบนี้นะทา <Message. S 2> งไทยนบ่มีคนแบบว่าถ้าเพิ่นมาเหตุถูกต้องตามประเพณีแหละเพิ่นสิพ่อสิมาอยู่พี่บ่ยังฉันยังที่นะเนาะคันสิไปแต่แม่กับญากอยู่แล้วลูกปะลูกไปพี่เนาะโดยก็อยาก อยากให้แบบอยากรับไปทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้นะก็ได้ได้แบบนี้นะโดยแบบนี้ก็คือว่าเอาพ้ออยย่เนาะพ่อมต้องคุยกันให้มันคักกันนะมันคักก่อนโดยเพราะว่าไม่ได้ตัวคนเดียวนะค่าละคือลูกไงเนาะแต่ว่าตอนเทพเรื่เฮ็ดงานอยู่ไทยกับบอลมีอันผูมาดิดมาแซ่บ่วหลังจากที่ว่าเลิกกันไปแล้ว บมีแบบว่าภูมิอายุไลยแน่นะภูภูวาวที่ว่ามีอายุมาอย่างแน่นี่ยไม่ได้มีบ่บูมีอ๋ออยังบูมีเนาะเห็นงานอย่างเดียวคือว่านะอยู่พุ่นมันบ่คอยมีเวลาเนาะทำมาบัดเมื่อยว่ายชันซะเมื่อยลายในการเห็นงานเนี่ยงานกลับมาห้องกลับมาห้องแล้วก็นอนอย่างเดียวไม่ได้ไปใส่อ๋อเมื่อยตื่นเช้าก็ต้องไปเห็นงานเกี่ยวเพื่อนเกี่ยวของไทยแมมต้องตื่นบางที่ตื่นแตีหนึ่งม่ได้ ลูกมาเตรียมเตรียมเครื่องขายอ๋อมาลงไปนี่ก็ไปเห็ดงานงานี่บองานเก่านี่หละอ๋อเพราะว่าเคยเห็ดมาจากปีแล้วงานงานนี่ก็เห็ดมาตั้งแต่เปิดดานอ่ะเปิดดานก็ลงไปเห็ดโอ้หลายปีเดินไปได้หี่หลายปีเป็นปีกว่าแล้วจ้ะปีกว่ากสองปีเนาะตั้งแต่เปิดโควิดนี่เนาะแม่อืมยโดยแต่ว่ามีงานใหม่งานอย่างแบบว่ามีเ่นแนะนำคุยกับปุกกอบควณบอ เป็นแนวนำงานดีก็อยากไปลองเมึงอยู่เนาะอยากไปลองเมึงอยู่ทำใมีงานดีค่ะโดยเลยดีแต่งานเงินโมดีก็บอกเอาได้แบบต้องดีทั้งงานทั้งเงินนำได้พี่น้องเนาะโอเคเนาะบบดนี้เนาะโหลมกับน้องเพิ่นก็ะลุนเติบอลไรนั่งเอื้อยเพิ่งเดื่มมาน้องสัมฟาดผู้ใดเขาก็มีแต่จ้ำฟาดพัวอยู่น้อยกลัวกระลุนเติบอลไรพี่น้องเลยกระพาดจนนุ่มๆเนาะที่เข่ามาด้วกั ถ้าว่าใจจริงหรือว่าใจร้อยอดีตจังโอ้จังล้มกันแหละว่าวกันให้มันแตกเนะาะเพราะว่าโมเมนต์ว่าสีวานมีแต่ว่า,าย่านแต่สาวเล่านี่ตัวตลอดนี่มันเป็นไปไ่ได้พี่น้องแต่ละคนมันหมกคือกันของแนวทุกคนนะ่ะมันหมกคือกันเมื่อกูคนหรอกความคิดของแต่ละคนเนาะโดย,โดยถ้าว่าผู้ใดพร้อมจริงใจอดีกะอ่าทักเฟสขาม้าพี่น้องเลยทักเฟเขาม้าโอ้ลมกันเบื้องอนมาท่านซะป็นกับมมี่ยังได้เอาก็ได้จะได้อัน จบคลิปลงแจ้งชมนี่เนาะเอาเงินให้ค่าขนมลูกเพ่นก็ขอบใจเด้อโดยใจมึงจะรู้กินเนาะยขอบใจโอเคแับนี้สบายดีเนาะโดยสบายดีโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะดังจากที่ว่าโอลมครับมันทางลาน อ่าสาวกองเพื่อนพี่น้องเไยในห้างลูกนึงเนาะพี่น้องเนาะเพป็นเคยเป็นสะพ้ายไทยมาก,ก่อนเพป็นว่าเนาะไอเดือกล่ากันไปพกปีกั่วแล้วเพป็นว่าเนาะเอาก็ได้อันสัมภาษณ์เพื่อนไปอ่าเพื่อน่าเพื่อนเปิดใจแบบว่าพร้อมที่จะคุยพร้อมที่ว่าจะอ่ามีคนที่ว่าจริงจริงจังๆขนาดพี่น้องไงยจังว่าฝากเชิงนุ่มๆที่ว่าจะเข้ามาก็ให้อ่าค,คิดจนนัจารณาเบิ่งก่อนพี่น้องเไยเนาะทือว่าทักทายกันมาโอ้มาล้มมาเด่นมาหัวน้ำกันพี่น้องเไย จังไรก็ให้อันหักแพงกันคือเก่าเนาะไอ้น้องสองฟังโคงเฮาพี่น้องเลยอ,อ่าเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนทางหนุม่มอ่าไทยหรือว่าหนุม่มลาวอยู่ทังต่างประเทศเพิ่นสีโอ้ไปร่มเนี่ยไรก็จังไรก็ค่อยว่ากันพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาก็สิได้อันเอาเฟซเอาไลน์เพิ่อนหายเนะาะคลิปนี้กับโมมี่ยังไรเบ่เวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้พบพ่อก,กันในคลิปต่อไปเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีวัาสขขุขสุขคนหักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ